สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเอ๋ยในกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยดอกไม้ค่ะ เกมของเรามีทั้งหมด สาม เกมค่ะ เกมที่หนึ่งก็คือเกมเรียงลำดับการเจริญเติบโตของดอกไม้ค่ะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือกรรไกรค่ะ และสีไม้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมเกมการศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ
เกมแรกของเราค่ะ คือเกมเรียงลำดับการเจริญเติบโตของดอกไม้ค่ะ ให้เด็กๆนำกรรไกรมาตัดตามรอยประได้เลยค่ะ ในขณะที่เด็กๆใช้กรรไกรให้เด็กๆระมัดระวังความปลอดภัยของตนเองด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆจะได้แผ่นเกมออกมาทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันค่ะ และให้เด็กๆนำมาเรียงเอาไว้ค่ะ โดยให้เด็กๆสังเกตภาพทีละภาพคิดว่าภาพใดเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก่อนให้เด็กๆเลือกภาพนั้นมาได้เลยค่ะ และหยิบชิ้นที่คิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนมาไว้เป็นชิ้นแรกค่ะ และเรียงลำดับต่อๆไปจนถึงภาพสุดท้ายค่ะ เด็กๆเรียงลำดับกันเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพมาฝากคุณครูด้วยนะคะ กิจกรรมในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย